เขาพระวิหารยังเป็นของกัมพูชาอยู่ แต่พื้นที่โดยรอบเป็นของไทย ศาลโลกเคยตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่วันนี้ไทยคือผู้ควบคุมพื้นที่รอบข้าง โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์อย่างภูมะเขือ กัมพูชาอยากขึ้นทำไม่ได้ เพราะทางขึ้นทุกสายอยู่ฝั่งไทย จะเดินขึ้นปราสาทต้องผ่านดินแดนไทย ซึ่งตอนนี้ทหารไทยตรึงแน่น ไทยจะขึ้นขึ้นได้ จะเข้าก็เข้าได้ แค่ระวังเรื่องภาพลักษณ์ ไทยไม่ได้บุกรุก แค่ดูแลดินแดนของตัวเอง และตอนนี้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกมุม ทั้งพื้นที่จริงและทางยุทธศาสตร์ เขาพระวิหารคือไข่แดงของกัมพูชา แต่โดยรอบเป็นของไทย
วันนี้เราจะพามาดูจุดที่ชาวกัมพูชาออกมารวมตัวประท้วง ตรงบริเวณหน้าลวดหนามที่ทหารไทยได้ปิดเส้นทางไว้ เราจะเห็นว่าในพื้นที่สีแดงเนี่ยจุดนี้คนกัมพูชาอ้างว่าเป็นพื้นที่ในประเทศของเขา แต่เอาจริงเขตของประเทศไทยตามหลักเขตแดนเลยเนี่ยคือแนวเส้นสีเหลืองนะ กองทัพภาคที่หนึ่งได้ออกมาอธิบายแล้วล่ะว่าที่ยังไม่ได้ล้อมรั้วถึงตรงนั้นเนี่ยเพราะกองทัพภาคที่หนึ่งไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหมด อธิบายคร่าวๆว่าพื้นที่บ้านหนองจานส่วนใหญ่เป็นที่ราบที่มีแต่ชุมชนส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวไทยและกัมพูชาถ้าใช้กำลังเพื่อยึดคืนเนี่ยจะมีการสูญเสียเป็นจำนวนมากอาจจะหมดความชอบธรรมในเวทีโลกอ่ะก็นะเพื่อความเป็นธรรมของท่าน แต่เอาจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะ เราก็อุตส่าห์ใจดีให้เข้ามาเป็นผู้ลี้ภัยแต่กลับได้ Don't try to me เราพยายามคุยดีๆก็แล้วกั้นรั้วก็แล้วเจรจาทางการทูตก็แล้วแต่คนกัมพูชาก็ยังไม่ยอมรับความจริงจากคนไทยเลย เอางี้เดี๋ยวเราลองไปดูเขตชายแดนของประเทศกัมพูชากับเวียดนามและลาวกันบ้างดีกว่า ระหว่างแนวเขตแดนเวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่แบ่งเขตด้วยแม่น้ำและแนวเขตสันปันน้ำแต่บางส่วนก็แบ่งด้วยแนวเขตสากลตามพื้นที่ราบ จะเห็นได้ว่าจุดแบ่งเขตระหว่างกัมพูชากับเวียดนามเท่าที่ผมเห็นนะไม่มีคนกัมพูชาไปสร้างบ้านติดแนวชายแดนเลย ไม่ว่าจะพื้นที่ต่ำหรือสูง ทางฝั่งชายแดนลาวกับกัมพูชาก็เหมือนกันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่พอกับแนวเขตของไทยมันเป็นยังไง ขอยกตัวอย่างที่บริเวณช่องระยี จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีคนกัมพูชาขึ้นมาบุกรุกพื้นที่ของไทย เฮ้อนี่ขนาดเป็นเส้นกำหนดเขตของ Google ที่คนกัมพูชาใช้กันประจำมันยังกล้าล้ำเส้นเข้ามาในเขตไทย ไม่ใช่แค่ช่องระยีนะครับยังมีอีกหลายพื้นที่ที่คนกัมพูชาเข้ามาสร้างบ้านสร้างที่พักและสร้างที่ทำมาหากินในดินแดนของไทยอีกจำนวนมาก สุดท้ายนี้ก็ฝากเหล่าท่านแม่ทัพก็ดี รัฐบาลก็ดี ช่วยทำให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยชัดเจนในสายตาประชาชนมากที่สุด ให้ประชาชนทั้งคนไทย และประชาชนคนกัมพูชาได้รู้แนวเขตอย่างตรงไปตรงมา จะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตอีก อ่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังรับชมคลิปนี้จนจบ
ทหารไทยได้ทำการ ล้อมรั้ว ตามแนวเขตหรือที่เขาเรียกว่าตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น จะเห็นได้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ประเทศไทย โดยมีหลักเขตแบ่งระหว่างไทยกัมพูชาอย่างชัดเจน แล้วทำไมคนกัมพูชาถึงกล้าเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของไทยล่ะต้องย้อนไปตอนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มันมีหลักฐานว่าคนไทยเนี่ยตั้งค่าอพยพเพื่อช่วยเหลือชาวกัมพูชาในตอนนั้นที่ประเทศกัมพูชาประสบปัญหาสงครามภายใน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บรรดาคนกัมพูชาที่อพยพหนีจากสงครามมาอาศัยบริเวณบ้านหนองจาน พอมันมีการสู้รบมาถึงชายแดนไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็คือที่บ้านหนองจานและบ้านหนองดอมีคนไทยโดนฆ่าเกือบ ห้าสิบ คน ตอนนั้นทหารไทยเขาจึงให้คนไทยเนี่ย ออกจากพื้นที่เพื่อไม่ให้คนไทยได้รับความเสียหายจากสงครามชายแดน แต่พอในภายหลังสงครามสิ้นสุดลงมีการตั้งประเทศที่มีชื่อว่ากัมพูชาหรือแคนโบเดียขึ้นมา พอคนไทยจะกลับเข้าไปในพื้นที่อพยพอีกครั้ง กลับเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะตอนนั้นกัมพูชาได้ทำการฝังทุ่นระเบิดจำนวนมาก หลังจากนั้นทหารกัมพูชาก็ผลักดันทหารไทยออกจากพื้นที่ และมีคำสั่ง ห้ามปะทะจากรัฐบาลไทยสุดท้ายทหารไทยได้ถอนกำลัง หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และสุดท้ายทหารกัมพูชาก็เหมือนเข้ามายึดพื้นที่ แล้วก็ให้ประชาชนฝั่งเขาเนี่ยเข้ามาอาศัยยาวจนถึงปัจจุบันนี้ สุดท้ายนี้แม่ทัพภาคที่สองได้ย้ำให้ใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น อย่าให้แม่ทัพภาคที่หนึ่งยึดหลักเดียวกันกับแม่ทัพภาคที่สองอย่าไปยอม ให้เขมรมันอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะมีปัญหาในอนาคตอยู่ดี ขอบคุณที่รับฟังจนจบฝากกดติดตามช่อง Hover ด้วยนะครับ
เราจะหนีไปอยู่ที่ไหนกันดีล่ะ
คงต้องลี้ภัยไปที่ไทยกันก่อนนะ ต้องมาลุ้นเอาว่าเขาจะให้เราอยู่ไหม
แม่จ๋าหนูหิวข้าว
อดทนนะลูก เดี๋ยวก็ถึงที่ปลอดภัยแล้วนะ
ทุกคน เราจะถึงไทยแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่ที่สระแก้ว เห็นหมู่บ้านลางๆแล้ว เอ้า เฮ้ย หยุดหยุด มึงมาทำไมกันเนี่ยพวกเขมร มากันเยอะด้วย มาทำอะไรกัน สวัสดีครับพี่เสียม พวกผมหนีขโมยแดงมาครับอืมลำบากกันมากๆตอนนี้ข้างในเป็นสงครามแล้วขอมาอยู่สักสองสามเดือนได้ไหมครับพวกมึงนี่ก็นะชาติเดียวกันแท้ๆมาฆ่ามาแกงกันลำบากกันน่าดูเลย เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะพวกมึง มีอะไรกันครับคุณทหารโหวกเวกกันเสียงดังพอดีมีพวกเขมรมาครับเห็นว่าหนีขโมยแดงมาแล้วไม่มีที่ไปอยากขออยู่ชั่วคราวสักสองสามเดือนครับผู้ใหญ่ถ้าสองสามเดือนก็ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมที่ลี้ภัยให้พวกเขาละกัน ช่วยช่วยกันไว้ เรามนุษย์ด้วยกัน เอาเขมรมามาผมทำกับข้าวกับแกงมาให้กินต่อแถวเข้ามากันนะอย่าแซงคิวกัน โอ้โหแทบไม่ต้องล้างจานไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ย
แกงอันเนี้ยอร่อยมากเดี๋ยวกลับไปเขมรต้องเคลมสักหน่อยแล้วว่าเป็นของเรา
เอานาย ตอนนี้เห็นว่าสถานการณ์เขมรเริ่มดีขึ้นแล้ว อย่างนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะพวกนาย พวกเราว่าจะขออยู่ต่ออีกสักสองสามเดือนนะครับ รอให้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วเราจะได้กลับอย่างสบายใจครับนาย โอเคโอเคผมเข้าใจพวกคุณสองสามเดือนทำตัวตามสบายเลยนะ งั้นผมไปละเดี๋ยวต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อน ตามสบายเอ๊ะเมื่อกี้มันพูดว่าตามสบายถ้าสบายก็ต้องมีบ้านอ๋อเป็นงี้นี่เองเอาทุกคนประชุมทุกคนเมื่อกี้กูคุยกับเสียมมาเสียมบอกว่าตามสบายกูว่าถ้าสบายเราก็ต้องสร้างบ้านอยู่จริงไหมทุกคนงั้นพวกเรามาสร้างบ้านกันจัดไป เฮ้ย อย่างนี้กูยอมไม่ได้กูก็จะสร้างด้วยแล้ววะ
กูก็ด้วยกูก็ด้วย สบายแล้วกู อยู่มันตรงนี้ละ ไม่กลับแล้ว อยู่นี่กินดีอยู่ดี มีที่ให้ลูกเรียน
เอาเฮ้ย ไหนว่าอยู่ต่อสองสามเดือน นี่ทำไมมาสร้างบ้านอย่างนี้ล่ะ ไอ้เขมรน่ะ ก็พวกเสียมบอกเราเองว่าทำตามสบาย เราผิดตรงไหน ออกไปเลย ตอนนี้ตรงนี้เป็นที่ของกัมพูชาแล้ว ออกไป เอาเฮ้ย ทำอะไรกัน มาล้อมทำไม นี่ที่ของเรา
ที่ของมึงบ้าบออะไร พวกปู่ย่ามึงอะเหลี่ยม แอบสร้างบ้านกันเอง ที่นี่ที่ของไทยโว้ย ไอ้พวกโง่ มึงเห็นหลักหมุดนั้นไหม
นี่มันหมุดนี่ ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะ ของประเทศเขมรไม่ใช่ของไทย หมุดนี้ก็ไม่รู้มาได้ไง พวกเราอยู่มาสี่สิบปีแล้วมาไล่อย่างนี้ไม่ได้ สมแล้ว ที่เป็นมรดกจากเขมรแดง มีแต่พวกโง่